สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะ บ่ได้ลงคลิปมาสองมื้อสามมื้อแล้วนะคะ คุณผู้ชม รู้สึกเหงาเงาแล้วค่ะ สวัสดีตอนค่ำค่ะ คุณผู้ชมค่ะ จินตนาจะลงแนวทางค่ะ มื้อนี้ค่ะ ของ เซียน เอ นะคะสำหรับผู้ที่รอคอยนะคะเนาะปล่อยต่องวดนะคะ คุณผู้ชม แต่ก็เอาเลขวิ่งไปก่อนเด้อค่ะ คุณผู้ชม สำหรับแนวทางของเซียน เอ ค่ะ งวดที่ผ่านมาเนาะค่ะ คุณผู้ชม เป็นครั้งที่สองที่จินตนาได้ลงคลิปของเซียน เอ เนาะค่ะงวดที่แล้วเนาะค่ะเป็นครั้งที่สองงวดนี้เป็นงวดที่สามค่ะ คุณผู้ชม งวดแรกเข้าบนล่างค่ะ คุณผู้ชมนะคะ งวดที่สองค่ะ งวดที่แล้ว งวดที่สองบอเข่าค่ะ คุณผู้ชม งวดที่สามงวดเมื่อกี้เข้าค่ะ คุณผู้ชม วิ่งสี่บนล่างค่ะ คุณผู้ชม ไปทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะเนาะเอางวดนี้ค่ะ คุณผู้ชม วันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ แนวทางของ เซียน เอ ให้มาค่ะ คุณผู้ชมเป็นแนวทางนะคะ รัฐบาลไทยค่ะ แต่เพิ่นก็ให้เป็นเลขวิ่งมาก่อนนะคะ คุณผู้ชม ส่วนจับชุด จับคู่ให้นะคะ ส่วนจับคู่ให้เป็นชุดนะคะ คุณผู้ชมชุดเต็มนะคะ รอไปก่อนนะคะ คุณผู้ชมเอาตัววิ่งไปก่อนนะคะสำหรับผู้ที่รอคอยนะคะของ เซียน เอ ค่ะ จินตนาลงให้แล้วเด้อโทรจากทางไกลค่ะ คุณผู้ชมที่โทรมานะคะ อ่าขอบคุณหลายๆค่ะที่ให้ความสนใจนะคะ แนวทางค่ะ มีเข้าไม่มีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชม แนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ จินตนา Channel นะคะ เป็นสื่อกลางค่ะนำแนวทางจาก เซียน เอ ค่ะ แล้วก็ทุกๆเซียนนะคะ ที่ให้แนวทางมาวางทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ให้คุณผู้ชมได้ดูกันเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ แนวทางก็มีเข้ามีหลุดค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณหลายๆค่ะ คุณผู้ชม จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะสำหรับผู้เขามาชม แนวทางนะคะ เข้ามาดูแนวทาง ทุกๆงวดที่ผ่านมาค่ะ แล้วก็ทุกๆมือนะคะ ที่จินตนาลงคลิปไปเนาะค่ะเนาะค่ะ ถ้า ลงคลิปไปค่ะคำพูดคำจาอันไหนที่ไม่เหมาะสมหรือว่าคำเว้าคำจาที่บ่ม่วนเนาะค่ะบ่ถูกตาต้องใจของคุณผู้ชม จินตนาขอโทษขออภัยหลายๆเด้อค่ะ ยังไม่ถูกใจใครค่ะ ถ้าชอบก็กดถูกใจให้ด้วยค่ะ คุณผู้ชม ถ้าบ่ถูกใจก็ผ่านเนาะค่ะเนาะค่ะ จินตนาก็ขอบคุณทุกๆการดูนะคะไม่ว่าจะเป็นนิดๆหน่อยๆค่ะ คุณผู้ชมเข้ามาดูนิดนึงจินตนาก็ดีใจแล้วค่ะ ถึงไม่ดูจบคลิปนะคะ ค่ะแล้วก็ แนวทางที่ทางช่องจินตนาลงไปนะคะ มีลาวพัฒนา แล้วก็ รัฐบาลไทยค่ะ คุณผู้ชมลงแค่สองแนวทางเด้อค่ะ ส่วนฮานอยจินตนาไม่ลงค่ะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาส่วนตัวค่ะ คุณผู้ชม จินตนามีงาน ก็มีงานเสริมสวยด้วยค่ะมันก็เลยสะดุดตรงนั้นนะคะเพราะเราต้องหาเงินไปด้วยนะคะคุณผู้ชมนะคะรับลูกค้าไปนำเนาะค่ะถ้าเราจะปฏิเสธลูกค้าก็ไม่พอใจค่ะเป็นคนสาธารณะค่ะคุณผู้ชมเป็นคนที่ บริการนะคะเป็นคนบริการก็คือ ถ้าไผมากเขาเจ้าบ่พอใจเฮากะมีความรู้สึกว่าเรารู้สึกผิดนะคะเพราะว่ามันเป็นงานของเราหน้าบ้านเราก็เปิดอย่างนี้นะคะคุณผู้ชม ก็ทำให้ลูกค้าไม่พอใจด้วยฝีมือนำค่ะคุณผู้ชมเป็นงานฝีมือเนาะจินตนาก็เลย อ่ะตัดสินใจไม่ลงฮานอยนะคะเอาเป็นที่เข้าใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะ ค่ะแนวทางของเซียนเอค่ะคุณผู้ชม มี เอฟ ซี ค่ะโทรมาประจำเลยนะคะว่าลงหรือยังนะคะสองสามงวดที่จินตนาได้แนวทางของเซียนเอมานะคะ กะมีคนติดตามเนาะค่ะรอท่าเบิงนะคะจินตนาก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อค่ะที่ติดตามของเซียนเอนะคะแต่ว่าแนวทางเพิ่นกะ อืมใส่ได้อยู่เด้ค่ะคุณผู้ชมนะคะสำหรับผู้ที่ยังไม่เคยติดตามเซียนเอก็ดูนะคะคุณผู้ชมอย่าพลาดอย่าเผลอค่ะเพราะว่าแนวทางที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเนาะเป็นรัฐบาลไทยค่ะที่ลงทางช่องจินตนานะคะ เจ้ามือย่านค่ะ เจ้ามือย่านค่ะคุณผู้ชมถ้าบอกว่าเซียนเอคำนวณหวยนะคะ เจ้ามือจะบ่รับเนาะค่ะเนาะต้องไปที่อื่นค่ะคุณผู้ชมต้องหาซื้อที่อื่นนะคะเอาค่ะแนวทางก็ เบิ่งนำกันค่ะคุณผู้ชม พิจารณาไปนำกันเด้อค่ะ แนวทางที่เซียนเอให้มาในงวดวันที่หนึ่งเอ้ยสิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปดูกันเลยค่ะ ค่ะงวดวันที่สิบหกสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดค่ะ เซียนเอให้เลขวิ่งมาก่อนค่ะคุณผู้ชมส่วนชุดเต็มให้รอนะคะรอชุดเต็มค่ะ ประมาณอีกมือสองมือค่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวให้ชุดเต็มมาแล้วก็จะมีชุดตัดโค้งสุดท้ายให้ด้วยค่ะเพราะว่าโค้งสุดท้ายที่เพิ่นให้มาเนาะค่ะเพิ่น จะตัดให้เหลือนิดๆหน่อยๆค่ะคุณผู้ชมติดตามเด้อค่ะกดติดตามไว้ค่ะใจเย็นๆรอนะคะคุณผู้ชมเนาะ ถ้าดูแล้วก็ ไปซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันสิ่งผิดกฎหมายแต่อย่างใดค่ะวิ่งบนล่างค่ะคุณผู้ชมเก้ากับสองค่ะเก้าและสองนะคะวิ่งบนล่างค่ะเอาค่ะสำหรับของเซียนเอนะคะงวดที่แล้วค่ะคุณผู้ชม เขาทั้งบนทั้งไอเขาจริงๆเพื่อนให้วิ่งอ่าสี่นะคะเข้าทั้งบนทั้งล่างนะคะเนาะแล้วก็ดูงวดนี้ค่ะคุณผู้ชม ของที่ผ่านมาเนาะค่ะ ชื่อค่ะคุณผู้ชม ให้วิ่งนะคะ เห็นบ่คะ ให้วิ่งสี่กับแปดค่ะคุณผู้ชมเลขวิ่งเพิ่นบ่ทิ้งค่ะนะคะเพราะว่างวดนั้นเพิ่นตัดหนึ่งออกค่ะมันออกสองหนึ่งล่างเนาะอืมเพิ่นนั้นงวดนี้เพิ่นบ่เพิ่นให้มาคือเก่าค่ะคุณผู้ชมก็จับแต่ว่าก็เน้นๆพ่อสุดท้ายเพิ่นก็ตัด แปดศูนย์ออกแล้วก็ตัดแปดแปดออกมันก็เหลือแค่บ่กี่คู่ค่ะคุณผู้ชมนะคะแต่ก็เข้าไปเต็มๆนะคะสำหรับแนวทางของเซียนเอค่ะงวดนี้ตามต่อมาแล้วค่ะขอให้มันๆปังๆเด้อค่ะคุณผู้ชม ค่ะแล้วก็มีค่ะคุณผู้ชม สำหรับท่านใดนะคะที่ อยากเข้าไลน์กลุ่มค่ะเป็นไลน์กลุ่มนะคะคุณผู้ชม ไลน์กลุ่มเพื่อดูแนวทางค่ะเบิดมือค่ะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นหุ้นเป็น ที่เคอีอีหยังนี่แหละค่ะคุณผู้ชม มีเบิดมือค่ะมีน้อยมีหยังพร้อมค่ะคุณผู้ชม ค่ะลงมาจะเข้าไลน์กลุ่มเชิญเด้อค่ะฟรีนะคะคุณผู้ชม ถ้าเข้ามาแล้วอยากดูแนวทางนะคะมีแนวทางให้คุณผู้ชม ทุกวันค่ะคุณผู้ชมนะคะ เปิดไมค์ค่ะคุณผู้ชมเปิดไลน์กลุ่มใหม่ค่ะใครสนใจก็เข้ามาเด้อค่ะ ไอ ดี ก็คือเข้าไปที่ ไอ ดี นะคะคุณผู้ชม ไอ ดี เป็นเบอร์โทรค่ะ ศูนย์ แปด สี่ เก้า ห้า สอง ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ จินตนาค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะคุณผู้ชมค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะที่เขามาเบิ่งแนวทางทางช่องจินตนา Channel นะคะแล้วก็นำแนวทางไปขอให้หมานให้ปังทุกๆท่านนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ ติดตามไว้ค่ะคุณผู้ชมจะได้เห็นแนวทางชุดเต็มของ เซียน เอ สำหรับคลิปนี้จินตนาขอบคุณและก็ ขอให้คุณผู้ชมทุกท่านนะคะสุขภาพแข็งแรง มีความสุขโชคดีทุกท่านสวัสดีค่ะ